สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณ KruRatree นามแสน วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์เรื่องจำนวนคู่และจำนวนคี่ค่ะ ที่บ้านของนักเรียนมีดินสอหรือสี เยอะใช่ไหมคะวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียน นำดินสอขึ้นมาแล้วเราจะมาจับคู่ดินสอกันนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะคะ คุณครูมีดินสอกี่แท่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าเราหยิบดินสอขึ้นมาหนึ่งแท่ง ดินสอหนึ่งแท่งจับคู่ได้ไหมคะ จับคู่ได้ไม่พอดีนะคะถ้าเรามีดินสอสองแท่ง ดินสอสองแท่งจะจับคู่ได้พอดีเอามาอีกหนึ่งแท่ง เป็นสามแท่ง ดินสอสามแท่งจับคู่ได้พอดีไหมคะเดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะคะ หนึ่งคู่ อันนี้3จับคู่ได้ไม่พอดีค่ะ ดินสอสี่แท่ง เราจับคู่ได้พอดีไหมคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาจับคู่กันค่ะ หนึ่งคู่ สองคู่ เห็นไหมคะ4จับคู่ได้พอดีค่ะ ต่อไปค่ะ ดินสอ5แท่งจับคู่ได้พอดีไหมคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะคะ1คู่2คู่ เหลือดินสอ1แท่งค่ะแสดงว่า5จับคู่ได้ไม่พอดี6แท่ง ดินสอ6แท่งเรามาจับคู่กันนะคะ1คู่2คู่ ได้3คู่ค่ะดินสอ6แท่งจับคู่ได้พอดี มีอีกไหมนะ โอ้โห ตอนนี้มีดินสอ7แท่งแล้วนะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาจับคู่กันค่ะ1คู่2คู่3คู่ ดินสอ7แท่งจับคู่ได้ไม่พอดีค่ะเหลือ1แท่งค่ะ ตอนนี้ มี8แท่งแล้วนะคะนักเรียน ของใครมีดินสอปิด8แท่งเท่ากับคุณครูบ้างคะเดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะคะดินสอ8แท่งจับคู่ได้ไม่พอดีไหมนะ เดี๋ยวเรามาจับคู่กัน1คู่2คู่3คู่ และ4คู่แสดงว่า8แท่งจับคู่ได้พอดีค่ะ ดินสอ9แท่ง จะจับคู่ได้พอดีไหมคะนักเรียน จับคู่กันค่ะ1คู่ 2คู่ 3คู่ 4คู่ และเหลือ1ค่ะแสดงว่า9แท่งจับคู่ได้ไม่พอดีค่ะ เอ๊ะหมดหรือยังนะ ตอนนี้คุณครูมีดินสอ10แท่งแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะคะ1คู่ค่ะ2 3คู่4คู่และ5คู่แสดงว่าดินสอ10แท่งจับคู่ได้พอดี สรุปว่ายังไงคะวันนี้สรุปว่า จำนวน2 4 6 8และ10เป็นจำนวนคู่ค่ะเพราะว่าเรานำสิ่งของหรือดินสอมาจับคู่แล้วสามารถจับคู่ได้พอดีค่ะ และจำนวน1 3 5 7 9เป็นจำนวนคี่เพราะเมื่อเราจับคู่แล้วจะจับคู่ได้ไม่พอดีจะเหลือเศษอยู่1ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ และวันนี้คุณครูก็จะมีเกมมาให้นักเรียนช่วยกันตอบกันนะคะ คุณครูมีจำนวน บัตรคำนะคะ เรามาทายกันนะคะว่าหลังบัตรคำนี้จะมีจำนวนหรือตัวเลขอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เลขอะไรคะนักเรียน56ค่ะ56เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ เก่งมากค่ะ56คือจำนวนคู่ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรา ติดไปก่อนนะ56เป็นจำนวนคู่ เดี๋ยวเรามาลองทาย G บ้างดีกว่า G คือเลขอะไรคะ30 30เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะนักเรียน ถ่ายสิคะ เป็นจำนวนคู่ค่ะเก่งมากเลยค่ะสังเกตหลักหน่วยนะคะคือเลข0เลข0เป็นจำนวนคู่ค่ะ ฉะนั้น30เป็นจำนวนคู่นะคะ ติดตรงนี้ ลอง B ซิ B คือจำนวน32จำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะนักเรียน ทายซิเอ่ย ใครทายถูกบ้างเอ่ยคี่หรือคู่นะ32สังเกตเลข2นะคะ หลักหน่วยคือเลข2เป็นจำนวนคู่ค่ะนักเรียน แล้วเราได้คู่มาเยอะเลยนะคะ จำนวนคู่มาเยอะเลย เอา บัตรไหนดีนะ ลองตัวนี้ดูซิ F โอ้โห 58 ค่ะนักเรียน 58 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก 58 คือ สังเกตเลข 8 นะคะ จำนวนคู่ค่ะนักเรียนเก่งมากเลยค่ะ โอ้เราได้คู่ไปเยอะเลย เดี๋ยวเรามาเปิดหาจำนวนคี่บ้างดีกว่า นี่ดีกว่าค่ะ 35 35 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะนักเรียน สังเกตนะคะ สังเกตเลขในหลักหน่วยค่ะ เลข 5 คือจำนวน คี่ ฉะนั้นเลข 35 เป็นจำนวนคี่นะคะ เดี๋ยวเราเอานี้ดีกว่า เลขอะไรนะ นักเรียนคะ 54 สังเกตนะคะ หลักหน่วยคือเลข 4 เลข 4 เป็นจำนวน คู่ค่ะนักเรียนเก่งมากเลยค่ะ ฉะนั้น 54 คือเลข จำนวน คู่นั่นเองนะคะ งั้นเราเปิด นี่เลยดีกว่า C เลขอะไรนะคะ ดูทายกันนะคะ 33 ค่ะนักเรียน 33 3 คือ เลขอะไรคะ 3 คือ เลขจำนวนคี่ ฉะนั้น 33 คือจำนวนคี่นะคะ เปิดดีเลยแล้วกันนะคะ เลขอะไรนะ 17 ค่ะ เลขอะไรคะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะ 17 เลข 7 คือจำนวนคี่ ฉะนั้นเลข 17 คือจำนวนคี่นะคะ นี่ เอ๊ะหมดหรือยังคะ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนตัวนี้กันเอ่ย อันนี้นะคะ เลขอะไรนะ 11 ค่ะนักเรียน เอ๊ะ 11 จำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ ดูดีๆนะคะ 11 คู่หรือคี่คะ สังเกตหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยคือเลข 1 เลข 1 เป็นจำนวนคี่ ฉะนั้น 11 เป็นจำนวนคี่นะคะ ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนลองทายสิคะเลขอะไร 89 ค่ะ 89 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ สังเกตหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยคือเลข 9 ฉะนั้น 89 เป็นจำนวน คี่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน นะ โอเค วันนี้นะคะ สรุปว่าวันนี้นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ นักเรียนสามารถช่วยคุณครู ทายตัวเลขจำนวนคู่และจำนวนคี่ได้ถูกต้องทุกตัวเลยค่ะ และก็วันนี้นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ ทำหน้าที่ 22 และ 23 อย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ